One, two, three.
สวัสดีค่ะ วันนี้ลี่อยากจะแนะนำนะคะ doTERRA Products ที่เกี่ยวกับ baby ค่ะ แล้วก็เด็กเล็กนะคะ มีหลายคนถามมาเยอะมากนะคะว่า doTERRA น้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีสำหรับเด็กไหมนะคะคำตอบก็คือมีทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับ doTERRA วันนี้เรามาเจาะชุดคอลเลกชันกันก่อนนะคะ ข้างหน้าที่เห็นค่ะจะใส่หัวสีสีไว้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาจะสอนให้เด็กแต่ละคนดูแลตัวเองได้ยังไงนะคะ เรามาที่ขวดสีส้มนะคะ อันนี้ชื่อว่า Brave นะคะ เด็กที่ต้องการความมั่นใจนะคะ อาจจะไปโรงเรียนต้อง present งานต่างๆ และอาจจะขาดความมั่นใจชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Brave คุณก็ให้เด็กเนี้ยทาตามจุดชีพจรแล้วก็ยกขึ้นมาดมนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กที่ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ เราต้องใช้ตัวช่วยที่ชื่อว่า Rescuer ค่ะ Rescuer ก็เหมือน Deep Blue ในผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ สีฟ้า เวลาที่ออกกำลังกายวิ่งนะคะ อาจจะมีการปวดข้อปวดกระดูกบ้างนะคะ วิธีการก็คือทานะคะ อันนี้เป็นหัวทัชนะคะ ทาได้ ต่อมานะคะ เรามาเป็นสีม่วง สีม่วงชื่อก็บอกว่าอะไรคะ Calmer Calmer ก็คือให้เด็กสงบนั่นเองนะคะ เด็กที่นอนหลับยาก มีปัญหาเรื่องแบบถึงเวลาไม่ยอมนอนนะคะ แม่ก็ควรจะจับ Calmer สีม่วงเนี่ยป้ายให้เขานะคะ ที่ฝ่าเท้าก็ได้หรือแนวกระดูกสันหลังนะคะ นวดให้เด็กจะทำให้เด็กเนี่ยมีอาการง่วงและก็หลับได้เร็วขึ้นค่ะ โอ้ตัวนี้เป็นสีที่ลี่ชอบมากค่ะ Tamer นะคะ Tamer เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องของเด็กค่ะ เด็กเล็กอาจจะไม่สบายตัวนะคะ มีลมในท้องเยอะนะคะ เราก็จับทาทาทาที่ท้องและก็ทาที่เท้าเด็กก็ได้นะคะ มันจะไล่ลมนะคะ และเด็กก็จะหลับสบายขึ้น อาการปวดท้องต่างๆจะหาย สีเหลืองบ้างค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ Thinker นะคะ แปลว่าคุณต้องมีสมาธิในการเรียนต้องคิดนะคะ เด็กบางคนอาจจะไม่นิ่งค่ะ ไม่สามารถนั่งเรียนเฉยๆได้นะคะ สมาธิสั้นจดจ่อบางเรื่องได้ไม่นาน น้ำมัน Thinker นี้จะช่วยให้ลูกของคุณนะคะ ช่วยนั่งแล้วก็โฟกัสกับบทการเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เด็กเนี่ยเรียนหน้าจอนะคะออนไลน์ เราจะเห็นได้เลยว่ามันยากในการที่จะทำให้เขาโฟกัสได้นะคะ น้ำมัน Thinker ค่ะ จะเป็นตัวช่วยคุณแม่ได้อย่างดี เหลืออีกสองกลิ่นสุดท้ายนะคะ Steady ค่ะ สีเขียวนะคะ เด็กที่ร้องไห้เก่ง หวีดร้องไม่มีเหตุผล อารมณ์เขาไม่มั่นคงไงคะ เขาต้องการอารมณ์ที่มั่นคงค่ะ น้ำมันสีเขียวก็คือ Steady ค่ะ จะช่วยทำให้เด็กอารมณ์จิตใจมั่นคงได้นะคะ วิธีการก็คือเวลาที่จะมีปัญหานะคะ ลี่ก็จะสอนให้ทาตามจุดชีพจรนะคะ ทาที่ข้อมือและให้เด็กสูดมือดมกลิ่นน้ำมัน Steady ค่ะ และสุดท้ายนะคะที่เป็นพระเอกที่ช่วยมาหลายครอบครัวแล้วนะคะ น้ำมัน Stronger ค่ะ ตัว Stronger ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ให้เด็กมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ถ้าเด็กแข็งแรงนะคะ พ่อแม่ก็จะไม่เหนื่อยหลักการค่ะ เราทาที่แนวสันหลังลูก ทาที่ฝ่าเท้านะคะ จะทำให้เขาแข็งแรงขึ้น เหมือนสร้างภูมิให้เด็กแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็แนะนำทั้งเจ็ดตัวนะคะ ถ้าซื้อยกชุดก็จะมีกระเป๋าแบบนี้พร้อมจุกสีนะคะ แถมให้ไปเลยนะคะ สามารถเป็นชุดดูแลสุขภาพของเด็กเบื้องต้นได้อย่างดีค่ะ นอกจากน้ำมันหอมระเหยที่เล่าไปเมื่อคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วมันมีตัววิตามินไหนที่เหมาะสมสำหรับเด็กบ้างนะคะ ตัวแรกที่จะพลาดไปไม่ได้แน่นอนทุกท่านน่าจะรู้จักดีนะคะ เราเรียกว่า พี บี Acid ซึ่งก็คือโปรไบโอติกนั่นเองนะคะทำไมโปรไบโอติกถึงสำคัญ หลายท่านทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าลำไส้เนี่ยเป็นสมองที่สองของร่างกายค่ะ ในลำไส้ของเราถ้าเราไม่ดูแลจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ เราจะมีแต่ตัวร้ายเนี่ยมันจะทำให้เราเสียสมดุลลำไส้และก็ป่วย และเด็กที่มีปัญหาที่เสียสมดุลลำไส้ป่วยบ่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นภูมิแพ้ลี่แนะนำตัวนี้นะคะโปรไบโอติกให้เด็กกินทุกวันนะคะ วันละหนึ่งซองค่ะ รสชาติอร่อยมากๆนะคะ กินง่าย นอกจากโปรไบโอติกแล้วค่ะ โดเทอร่ายังมีอีกสองตัวที่เป็นวิตามินเสริมนะคะ อันนึงเราเรียกว่าน้ำมันตับปลา ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ พวกน้ำมันปลานะคะ ที่จะให้เด็กกินเพื่อเสริมสร้างสมองนะคะ ให้เด็กเนี่ยได้มีสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะเด็กที่มีปัญหากินยากนะคะ หลังจากกินวิตามินชุดนี้เนี่ยลี่ได้รับการรีวิวมาหลายบ้านมากนะคะ ว่าลูกเขากินข้าวเยอะขึ้น แล้วก็สารอาหารถึงนะคะทำให้เด็กเนี่ยนอนแล้วก็เติบโตได้ดีค่ะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกว่า A to Z ค่ะ อันนี้เป็น chewable ก็คือเป็นเม็ดเคี้ยววิตามินนะคะ เป็นวิตามินรวมที่ทำมาสำหรับเด็ก ควรจะกินวันละสองเม็ดค่ะ เคี้ยวนะคะ หลังจากที่เขาทานอาหารเช้าของเขาแล้ว หรือจะเป็นอาหารมื้อไหนก็ได้ที่คุณแม่คิดว่าจะทำให้เขาจดจำได้ง่ายนะคะ ทั้งสามตัวนี้เหมาะสมมากๆนะคะสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปนะคะ อยากจะแนะนำค่ะ แล้วเรามาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับ baby เลยค่ะ เด็กแรกเกิดค่ะ doTERRA ก็มีสินค้าสำหรับเด็กแรกเกิดด้วยนะคะ ตัวแรกค่ะ เป็น Hair and Body Wash นะคะ ตั้งแต่สระผมแล้วก็อาบน้ำให้กับเด็กแรกเกิดนะคะ ผสมน้ำมันหอมระเหยมานะคะ แล้วกลิ่นก็หอมมากๆนะคะ doTERRA คิดค้นมาสำหรับผิวเด็กที่อาจจะเป็นผิวบอบบางนะคะ ก็จะเหมาะสมสำหรับเด็กแรกเกิด ตัวต่อมานะคะ เป็น Baby Rash Cream นะคะสำหรับผื่นผ้าอ้อม เด็กที่ใส่ผ้าอ้อมนานๆนะคะ ก็จะมีปัญหาเกิดผื่นเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นที่อับชื้น วิธีการเราก็ใช้ตัวครีมนี้นะคะ ทาที่บริเวณผื่นผ้าอ้อม และถามว่าถ้าขึ้นผื่นที่อื่นทาได้ไหมนะคะ ทาได้ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ก้นเด็กนะคะ แต่สามารถทาได้บริเวณที่ขึ้นผื่นโดยรอบนะคะ มันก็ช่วยลดอาการผื่นคันได้ค่ะ ตัวสุดท้ายที่ลี่อยากจะฝากไว้นะคะ เราเรียกมันว่า Breathe Vapor นะคะ เป็น stick ค่ะ เรากลิ่นเดียวกับ Easy Air นะคะ น้ำมันที่ช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถทาเป็นลูกกลิ้งค่ะ แล้วก็ทาหน้าอกให้กับเด็ก อาจจะต้องโตสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะทำให้เด็กเนี่ยหลับสบายค่ะ แล้วเขาก็จะทำให้การนอนหลับของเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ เป็นตัวที่ช่วยเรื่องระบบหายใจให้กับเด็กค่ะ ลี่คิดว่านะคะ Product ทั้งหมดที่วันนี้ได้มาแนะนำสำหรับ Kids นะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะ จนถึงเด็กโตและถึงวัยเรียนนะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวของทุกๆท่านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกเลือกสินค้าเหล่านี้ไว้นะคะในบ้านเพื่อจะช่วยลูกของเราค่ะ